สวัสดีครับ สว่านโรตารี่นะครับ อันนี้ลูกค้าน่าจะรื้อมาครับหางหนูหลุด ก็สภาพโดยรวมก็หัวก็เยินนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คไฟกันก่อนเลยครับ ผมเช็ครวมแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ต่อมาผมเช็คขึ้นแล้วครับ ผมลองขยับสายดูนะครับ เนี่ยครับ มันติดติดดับดับ มันติดติดดับดับครับ ก็เราลองวัดทีละเส้นดูเลยนะครับ นี่ครับ สีน้ำตาลนะครับ ติดติดดับดับ ส่วนสีฟ้า ก็ติดปกติครับ คาดว่าน่าจะเป็นที่ตรงตูดเนี่ยครับ เราเปลี่ยนสายใหม่ก่อนเลยครับ หลังจากที่เปลี่ยนสายใหม่ไปแล้วนะครับ ผมเห็นถ่านนะครับ ถ่านมันจะหมดแล้วนะครับ นะครับ สาเหตุที่ถ่านจะหมดเนี่ย มันเป็นไปได้ยากครับ นอกจากทุ่นเสียเนี่ยครับ จริงด้วยทุ่นเสีย ทุ่นไหม้นะครับ คอมมิวระเบิดนะครับ เนี่ยครับร่องมันระเบิดเห็นไหมครับ ยังไงก็กินถ่านครับแบบนี้ เราลื้อทุ่นออกมาเลยนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นเลยว่าไหม้เป็นรอยเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาแก้ไขทุ่นกันก่อนเลยครับ หลังจากที่จะแก้ไขทุ่นนะครับ เครื่องทุกเครื่องที่ผมทำนะครับ ผมจะรื้อดูทุกจุดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าซ่อมตรงนี้ตรงนั้นเสียนะครับ เพราะว่าผมเห็นผมจะเปลี่ยนเลยครับ ต่อให้ไม่ใช่อาการที่ลูกค้าส่งมาก็ช่างครับ อันนี้ผมเห็นลูกปืนแตก ลูกปืนหัวเห็ดแตกนะครับ แล้วก็เช็คลูกสูบให้ลูกสูบยังกระแทกยังเด้งดีอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้ที่เสียนะครับ ก็มีลูกปืนนะครับถ่านนะครับ แล้วก็ลูกปืนเฟืองนะครับ อันนี้คือทุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันเลยครับ อันนี้คือทุ่นใหม่นะครับ ที่เราจะใส่ไปตรงรุ่นนะครับ อันนี้คือถ่านนะครับ ของแท้นะครับ PowerTex อันนี้คือลูกปืนนะครับ อันนี้คือลูกปืน ก็กระโหลกนะครับ ผมจะทำความสะอาดให้อย่างดีเลยนะครับกระโหลกเอาจระบีเก่าออกนะครับ หลังจากที่ประกอบลูกปืนเข้าทุ่นแล้วนะครับ ลูกปืนหัวท้ายทุ่นผมจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ ถ่านผมใส่เรียบร้อยนะครับ ลูกปืนหัวเห็ดผมใส่แล้วนะครับ ลูกปืนเฟืองครับ อันนี้เลือดไหลด้วยที่มือ ก็มาประกอบกันเลยนะครับ อันนี้แต้มจระบีที่เฟืองหัวเห็ดนะครับ ถ้าฝืนใช้นะครับ เฟืองหัวเห็ดอันเนี้ยครับ จะบิ่นเลยนะครับ เพราะว่าเศษลูกปืนจะเข้าไปขัดกันนะครับ นะครับ เราก็ประกอบเลย ยืดสปริงทุกครั้งนะครับ เพราะว่าสปริงเราใช้งานมันมีการนั่งครับ มันมีการล้าหดตัวครับ เวลาใช้อยู่แล้วเด้งเปลี่ยนโหมดอย่างเงี้ยครับ เป็นที่สปริงนี้ก็มีส่วนครับ อันนี้เกือกม้านะครับ ประกอบเข้าไปเลย ค่อยๆเคาะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ชุดนี้ จบแล้วนะครับ ต่อมาอาจจะระบีที่เฟืองที่ลูกปืนต่างๆนะครับ ก็เครื่องนี้หรือเครื่องไหนๆผมจะรื้อเช็คทุกอย่างนะครับ เอารอบเดียวจบครับสำหรับผมนะครับ แต่ช่างอื่นผมไม่รู้นะครับ ก็อันนี้ประกอบทุ่นเข้ากับชุดกระแทกนะครับ จะมีน็อต2ตัวเป็นน็อตหัวแฉกนะครับ หัวเปเปอร์ ไขเข้าไปเลยครับ จริงๆแล้วบริษัทผมไม่ได้คิดค่าแรงนะครับ บริษัทผมรับซ่อมเฉพาะ ยี่ห้อบริษัทนะครับ ยี่ห้อ PowerTex กับตู้เชื่อมHugongนะครับ ไม่มีค่าแรงตลอดชีพนะครับ ในประกันซ่อมฟรี อันนี้ก็คือประกอบเสร็จแล้วนะครับ หมุนได้ปกติแล้วนะครับ มีการเคลื่อนที่ของลูกสูบต่างๆแล้วนะครับ ต่อมาจะประกอบบอดี้เข้าต้องหันโหมดเข้าด้านหลังนะครับ จะใส่ง่ายมากครับ แต่ถ้าหันโหมดไปด้านหน้าจะใส่ยาก หมายถึงชุดกระแทกกับบอดี้บนนะครับ บอดี้ชิ้นดำนะครับ แต่บอดี้นี้ จะใส่ยังไงก็ได้ครับ ทาจระบีที่ลูกปืนท้ายทุ่นด้วยนะครับ เพื่อ ลด การสึกหรอต่างๆครับ อันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่คือชุดฐานผมจะดัดขาเปลี่ยนโหมด เล็กน้อยนะครับ ก็ค่อยๆใส่กันไปเลยครับ บางทีมุมกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมก็ ตั้งพิงกับ ผนังโต๊ะนะครับ มันก็ค่อนข้างจะถ่ายลำบากหน่อยนะครับ ผมทำงาน คนเดียวถ่ายคนเดียวนะครับ ถ้ามีงบผมก็จะซื้อขาตั้งกล้องดีๆเลยครับ อันนี้สวิตช์นะครับ ใส่สวิตช์เดิมลูกค้าไปเลยนะครับ จริงๆแล้วสว่านก็ถ้าเข้าใจหลักการทำงานนะครับ มันซ่อมไม่ยากนะครับ สว่าน ที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายสว่านเนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยสว่านมันมีจระบีเยอะ มือมันเปื้อนครับ บางทีต้องเช็ดมือมาจับโทรศัพท์ถ่าย แล้ว ก็มือเปื้อนอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ค่อนข้างลำบากครับ ถ่ายสว่าน ผมก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอาการไม่กระแทกให้ดูนะครับ หลังจากที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ เรามาวัดรวมกันต่อเลยนะครับ ก่อนจะเสียบปลั๊ก วัดรวมไม่ติดนะครับ สาเหตุที่ไม่ติดเพราะว่าคอมมิวทุ่นนะครับ มันมีการเก็บไว้นานขึ้นคราบดำๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาครับ เสียบปลั๊กเลย เครื่องติดแล้วนะครับ เนี่ยครับ เครื่องติดแล้ว ใช้ไปสักพักหนึ่งครับ มันก็ปกติครับ แล้วก็มาวัดรวมใหม่เนี่ยครับ ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ เพราะว่าคอมมิวมันมีรอยคราบดำๆครับ ต่อมาสวิตช์มันเดินเบาไม่ได้นะครับ มันกดแล้วมันแรงเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนสวิตช์กันต่อเลยครับ ตัวนี้สวิตช์ใหม่แล้วนะครับ ก็ค่อยๆเดินเบาได้แล้วเห็นไหมครับ นะครับ ถ้าสวิตช์ใครเดินเบาไม่ได้ถือว่าเสียนะครับ ต้องเปลี่ยน ต่อมาเราจะมาแก้ไขชุดหัวกันเลยครับ หัวนี้นะครับ อันนี้คือชุดเก่านะครับ อันนี้คือชุดใหม่ แต่ผมจะใช้เดือยเดิมนะครับ เดือยเดิมมันใช้ได้ นะครับ ค่อยๆประกอบไปเลย คลิปนี้จะใส่ยากเล็กน้อยนะครับ ต้องใช้ความพยายามครับ ระวัง ไขควงกินมือด้วยนะครับ ก่อนผมจะเป็นผมก็เลือดมาเยอะนะครับ ผมขอตอบคำถามตอบปัญหาเฉพาะผู้ที่ติดตามเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้หยิ่งนะครับ แต่ถ้าคุณมีใจให้ผม ผมก็มีใจให้คุณครับ อันนี้คือประกอบแหวนบนนะครับ เพื่อที่จะล็อก ลูกยางด้านบนนะครับ นะครับ อันนี้คือลูกยางด้านบน เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้เด้งดึงเลยครับ เรียบร้อย สวยงามเลยกลับไปแบบเท่ๆเลย อันนี้เดินเบาได้แล้วครับ อันนี้ผมไม่ได้ไป test กระแทกให้ดูนะครับ แต่ผม test ให้ดูทุกโหมด แต่จริงๆเครื่องเนี้ยผม test กระแทกนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าผมกระแทกมือนึงถ่ายมือนึงมันไม่ถนัดครับ ผมก็เลยไม่ได้ test ให้ดู แต่ผม test ให้รู้ว่าทุกโหมดใช้ได้ทุกระบบใช้ได้ครับ เครื่องนี้ผมส่งงานลูกค้าแล้วนะครับ เนี่ยครับ จบงานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ